จ๊ะเอ๋หวัดดีจ้า หนูน่ารักไหม หนูชื่อปุยฝ้ายนะ หนูเป็นน้องคนสุดท้อง หนูมีพี่4คนจ้า หนูเป็นลูกของแม่เหลืองพ่อฟ้า แม่เหลืองพ่อฟ้า เขามีน้องใหม่ หนูไม่ยอมลงรัง แม่เหลืองเลยเขี่ยหนูตกรังลงมา หนูเลยไม่ขึ้นไปแล้วแหละ เพราะข้างนอกสนุกดีจังเลย หนูน่าจะลงรังนานแล้วแหละ ถ้ารู้ว่าสนุกอย่างนี้ อันนี้คือพี่น้องของหนูทั้งหมด อันนี้ตัวหนูนะ สีขาวๆนี่ตัวหนู และหนูมีพี่น้อง4คน พี่หนู4คนไม่เหมือนกันเลย เป็นเหลือง แล้วก็เป็นจุดๆแบบนี้ แล้วก็เป็นสีฟ้าๆ ยายบอกว่าพ่อกับแม่หนูอ่ะ วิเศษมากเลย มีลูกออกมาหลากหลาย ยายเลยบอกว่า ยายรักแม่หนูตรงนี้แหละ จริงๆอ่ะยายจะขายแม่หนูอยู่แล้ว เพราะแม่หนูอ่ะชอบหงุดหงิด ชอบเขี่ยลูกทิ้ง แต่ยายบอกว่าแม่หนูอ่ะมีลูกอ่ะน่ารักคนละแบบ ยายเลยเก็บแม่ของหนูไว้ หนูน่ารักไหมคะ นี่พี่น้องของหนู เหลืองสด เหลืองสดสดก็มี เป็นจุดแฟนซีแบบนี้ก็มี แล้วก็เป็นสีฟ้าก็มี ยายถ่ายหนูอีกแล้วนะ หนูละเบื่อยายจริงๆเลย ถ่ายแล้วถ่ายอีก ชักเริ่มรำคาญยายแล้วนะ แฟนซีชักเริ่มรำคาญยายแล้วเนี่ย จะกินข้าวก็ไม่ได้ จะเล่นอะไรก็ไม่ได้ ยายก็จ้องแต่จะถ่ายวิดีโอหนูอยู่นั่นแหละ ฮ่า เบื่อยายจริงๆ นั่น ตามถ่ายอีกแล้ว ตามมาถ่ายหนูอีกแล้วดูยายสิ พี่น้องหนูน่ารักหมดเลย มีหนูตัวเดียวอ่ะ ออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ แต่ยายบอกว่าหนูขาวสะอาดสวยงามมากเลย หนูก็เชื่อยายนะ นี่คือพ่อกับแม่ของหนูนะ พ่อหนูเป็นสีฟ้า แม่หนูเป็นสีเหลือง พ่อกับแม่หล่อและสวยมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมหนูนะ แล้วพบกับหนูใหม่จ้า สวัสดีจ้า